สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่น ว่ายน้ำกันเถอะเนี่ยหนูทำให้ดู อิ่มแล้วอาบน้ำมาดีกว่า เราลืมมาเลย เรานอนมาที่รถตู้มาสบายจังอ่อนแอ จะอ่อนแอให้มากเลย อาบน้ำเสร็จแล้วไปชุดว่ายน้ำเล่นนานจังเดี๋ยวผิวก็ไม่ดีอีก เล่นน้ำสระไหนดีไม่ได้เลย มันนานเที่ยงตรงมาอาบน้ำนอน เปลี่ยนชุดนอนแล้วก็นอนหลับเลย ขอบคุณค่ะ